จุดที่มันยังเบลอๆจุดที่มันยังไม่ชัดเจนพูดง่ายๆคือมันแปลกๆข้อสรุปนะ เอ๊ะ
不審？
ชิง
他殺なのか？
เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้ามันมีการเคลือบแคลงแสดงว่าถูกคนอื่นฆ่าเหรอ คิเก่งนะครับผมนะคิเก่งตรงนี้คือ deadline limit นะคิเก่งเคียวกะเมเจโดโนะคิเก่งนะ
研究についてだ。
ไออัยการผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เขาอยากจะมาสอบสวนลุงสอบถามลุงอ่ะ เขาอยากสอบความจริงเกี่ยวกับเรื่องผลการวิจัยของวากาบะ โอ้ น้องฟุตบะจะเป็นไงบ้างแล้วนะ ว่าไงมารุ มารุคิดว่าฟุตบะจะหายหรือยัง
うーん。
มารุว่าฟุตบะちょっと寝すぎじゃ มารุว่าน้องฟุตบะเขาจะนอนนานเกินไปแล้วนะ <laughs> เนซุกินะอ่ะมาถึงก็สอนภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับผมนะเริ่มจากตัวนี้ครับตัวนี้ซูกิรุ เป็นคำที่เอาไว้ต่อท้ายคำกริยาทุกคำที่อยู่ในภาษาญี่ปุ่นนะครับผมนะอย่างเช่นตัวนี้มันคือเนมัสตัวคันจิยิบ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 เนี่ยมันคือเนรุเนมัสตัวนอนเนี่ยแหละคำง่ายแสนง่าย แต่ว่าเราเอาไอ้มัสตัวข้างหลังทิ้งนี่ไอ้มัสเนาะในมัสข้างบนนี้นี่เห็นปะในมัส ตัดมัสทิ้งครับผมแล้วก็ใส่ ซูกิรุเข้าไปแทน นี่ มันคือสุกิมัสหรือว่าน่ะสุกิเฉยๆอ่ะมันจะแปลว่าเกินไป เนสุกิมัสก็คือเนสุกินะก็คือ นอนเยอะเกินไป กินเยอะไปก็ทาเบสุกิ พักเยอะไปแล้วก็ ยาสุมิสุกิอ่ะ <laughs> อะไรก็ได้ครับผมเอาไปต่อเป็นไวยากรณ์ N4 ที่น่าสนใจมากอยู่ในมินาโนะเล่ม4いや焦ってもしょうがないか今はあいつを信じて待つしかねえなจะ เลิกลักไปจะลกไปก็ไม่มีประโยชน์นะ อาเซรุครับผมคำนี้ นี่いや焦ってもしょうがない仕方ないนะ อาเซรุนะอาเซรุ เป็นคำที่บอกว่าเอ้ยโลกแบบ เลิกลัก เครียดตื่นตระหนกนะจะใช้คำนี้อาเซรุนะครับผมนะคันจิเป็นคันจิ N1 คำ ยาก แต่เจอเยอะนะอาเซรุ อาเซรุนะอย่างเงี้ยเอ้ยอย่าโลกดีใจเย็นๆอย่างเงี้ยเอาไว้สามารถเอาไว้บอกเพื่อนได้อาเซรุนะ ก็ได้แต่หวังแล้วนะว่าฟุตบะเขาจะฟื้นตัวนะเราให้นอนตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะก็ ทำอะไรไม่ได้เว้ยวันนี้ วันนี้เราจะอ้อยอิงไปก็ไม่มีประโยชน์นะจิตาบาตะนะจิตาบาตะ จิตาบาตะ นะจะอ้อยอิงไปก็ไม่มีประโยชน์นะตรงนี้ เรา สามารถใช้คำว่าจิตาบาตะเนี่ยในการ พูดนะเป็นคำที่แบบ N1 <laughs> เป็นคำ N1 นะจิตาบาตะชิเตโมโชกาไนนะเกี่ยวว่าโมเนรุโซนะวันนี้นอนแล้ว อะ ฝันว่าอะไรเนี่ยเอกานิคังโดชิเตมารุกิโตอิโชนินัคุยูเมโอมิตะ <laughs> อยู่ดีก็หลับฝันนะว่าได้ไปดูหนังแล้วก็ประทับใจมากนะกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมนะ รู้สึกสนิทกับเขาขึ้นมาผ่านทางความฝันนะ <laughs> นะ อยู่ดีก็สนิทขึ้นผ่านการฝันนะครับผมนะ <laughs> พรุ่งนี้จะ X Day แล้วนะที่ยังจำได้กันไหมที่เมเจดมาขู่เราไว้ตั้งแต่ตอน EP แรกๆว่าจะมาแฮ็ก ธนาคารแฮ็กข้อมูลอะไรให้เศรษฐกิจพังไปเลยเนี่ยมันวันพรุ่งนี้แล้วทำไงดี เฮ้ยแต่เรามีฟุตบะนะน้องเนี่ยความฝังความหวังไว้กับน้องน้องต้องช่วยเรา นะไคโทดันวะนานิโมชิเตเน่โนไม่ทำอะไรเลยเหรอไอ้พวกกองโจรน่ะโอ้ยโอ้ยโดซุนไดโอโอ้ยทำไงดีเนี่ย นั้นได้โยไคโทดานคิไตชิเตตาสงชิตานะโอ้ยไม่น่ารอเลยไม่น่าคาดหวังเลยไอ้พวกโจรปวกเปียกไอสตาร์นี่นัตตาลานาฬิกาโอกรุนไดโอพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจริงอ่ะต้องรอติดตามนะทุกคนนะมาดูกันว่ามันถึงกำหนดแล้วนะวันที่8ไม่ใช่ขอโทษเดือน8/21นะวันที่11เดือนสิงหาคมนะเป็น X Day ที่ทางเมเจดเขาได้ประกาศไว้ว่าจะมาตุ้มใส่ญี่ปุ่นเว้นแต่เรา พวกเรานะเรากองโจรเนี่ยจะมาโผล่หน้าต่อสาธารณะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สุดยอดนะโมเดลใหม่สวยมากนะครับผมนะชื่นชมชื่นชม X Day เคียวนั่นไดโอเน่โอ้ยวันนี้เป็นวัน X แล้วนะวันที่ญี่ปุ่นจะเศรษฐกิจพังทลายตามที่เราพวกแฮกเกอร์เขาประกาศไว้นะไคโทดันโกโตไคโทดันโกโตคีจาโดนิโมเดคิไนกาโอ้ยแม้กระทั่งไอ้พวกเรากองโจรก็ทำอะไรไม่ได้เลยเลย ซาสึกานี่เมเจโดกาไอเทจาเน่นะโอ้ยเราไอ้เมเจนี่ต่อกรไม่ได้เลยจริงๆนะมาตาโอ้นี่ผมชอบคำนี้นี่มาตาคาบุนะคาบุ ราคาหุ้นครับผมสายเทรดหุ้นถูกใจสิ่งนี้คาบุขะนะคาบุขะประกอบด้วยคันจิตัวแรกนะตัวคาบุตัวนี้นี่คาบุอันนี้แปลว่าหุ้นครับ คาบุ นี่เป็นคันจิ N1 ครับผมมักจะเห็นได้ตาม ชื่อบริษัทของญี่ปุ่น อย่างนี้ผมเล่าให้ฟัง ปกติแล้วอ่ะในภาษาไทยอ่ะเรามักจะมีคำว่าแบบบริษัทตึ๊ดๆๆจำกัดเนาะ ของญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนกันสไตล์การตั้งชื่อบริษัทของญี่ปุ่นน่ะเขาจะมีคำว่าคาบูชิคิไกชะครับผม เป็นบริษัทเนี่ยแปลคล้ายๆกับของเราอ่ะบริษัทแบบเป็นหุ้นส่วนเงี้ยเขาจะเรียกว่าคาบูชิคิ ไกชะนี่ คาบูชิคิไกชะ ประเทศไทยเรามีบริษัทตึ๊ดๆจำกัดฉันใดอย่างเช่น บริษัทสนุกไม่จำกัดอะไรเงี้ยคนไทยเราก็ชอบเล่นเนาะไอชื่อแบบอะไรจำกัดอย่างเงี้ย <laughs> นะของญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนกันนะพวกแบบคำที่มาติดตกติดมากับทุกบริษัทอย่างเงี้ยก็คือชื่อบริษัทชื่อบริษัทแล้วก็ต่อด้วยคาบูชิกิไกชะนี่ก็คือให้รู้ว่าเป็นบริษัทที่แบบเป็นประเภทที่แบ่งหุ้นกันอะไรอย่างงี้นะคาบูชิกิไกชะนะ ส่วนอันนี้นี่ที่อยู่หน้าจอนะ คาบุคะครับผมราคาหุ้นนะเมื่อกี้ตัวหุ้นเนาะตัวนี้ตัวคาบุคันจิ N1 หน้าตาแบบนี้ มี ตัวต้นไม้แล้วก็ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้นะอ่ะแล้วก็ตัวคะครับผมนะมีตัว คนอยู่ข้างหน้านะเป็นคันจิ N1 เหมือนกันแล้วก็ต่อด้วยอะไรไม่รู้ก้อนสี่เหลี่ยมๆ <laughs> อาจารย์เคนสอนไวยากรณ์แม่นนะแต่ว่าไวยากรณ์เอ้ยไม่ใช่ไวยากรณ์คันจินี่ได้แบบงูปลาปลาแล้วนะดังนั้นคาบุคะครับผมนะ โอ้ยคิวโอโตชิเต็นดาเกโดโอ้ยวันนี้ราคาหุ้นร่วงตุ๊บเลยนะじゃあもしかしてメジェドの目的はอย่าบอกนะว่า เป้าหมายที่แท้จริงของเมเจดคืออะไรอ่ะ วันนี้คือ X Day ครับผม
今日がメジエドの期限だろ。
วันนี้คือวันที่ เมเจดจะลงมือแล้วสินะเป็น 期限นะครับผมนะ期限ตรงนี้คือ deadline limit นะ期限今日がメジェドの期限นะ นี่期限
双葉はまだ寝てるし、
ฟุตาบะก็ยังนอนอยู่เลยนี้
このままではまずいな。
ถ้าอยู่ในสภาพนี้แย่แน่แน่
よ。
โยสวัสดีอ่ะสวัสดีครับเฮโยไซมัสโซจิซัง อันบนนะโดคาชิตะมีอะไรหรือเปล่าลุงนะอันข้างล่างฟุตาบะวะตอนนี้คือผมเป็นห่วงฟุตาบะมากผมขออนุญาตถามลุงนะฟุตาบะวะ ฟุตาบะเป็นไงบ้าง
相変わらずだよ。
ไอคาวาราสึไม่นะไอคาวาราสึครับผมคำศัพท์ N3 นะไอคาวาราสึ ไอคาวาราสึผมเคยสอนคำนี้ไปแล้วแหละผมก็จะสอนเรื่อยๆเพราะเจอบ่อยมากใน N3 นะครับผมไอคาวาราสึคือไม่เปลี่ยนแปลงนะยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นี่เราสามารถเนี่ยเอามาตอบอย่างนี้ได้เลยก็พูดง่ายๆคือน้องก็ยังนอนแอ้งแม้งอยู่ยังไม่ฟื้น อย่า เบ้ やっべえじゃねえかこれはเร็ว อย่าเบเดี๋ยวพันนิคือพังนิคูไม่นะขนมปังเนื้อพันนิคูนะ
今日、若葉の命日なんだ。だから毎年こうやってな。
วันนี้เป็น วากาบะโนะ เม จิ วันนี้เป็นวันครบรอบวันเสียชีวิตของวากาบะนะครับผมนะ เมนิจิครับ ประกอบด้วยคันจิตัวอิโนจิที่แปลว่า ชีวิต นี่ ชีวิตความเขาเรียกอย่าเรียกว่าชีวิตความเป็นอยู่ดิเรียกว่าแบบดวงวิญญาณการมีชีวิตอยู่อิโนจิอะครับผมถ้าเกิดมีใครเคยได้ยินคำนี้นะอิโนจิ อิโนจิเป็นคันจิ N3 ครับผมองโยมิอ่านว่าเม เอามาต่อกันกับตัวนิจินะต่อกันกับตัวนิจิที่แปลว่าวัน เมื่อสองคำนี้วันกับ ชีวิตมาอยู่ด้วยกันคือวันแห่งชีวิตครับผม ทิศทางไปในทางที่ไม่ดีครับเป็นวันครบรอบ แห่งวันตายครับผม วากาบะคือแม่ของฟุตาบะครับผมนะที่เราได้ เห็นใน EP ที่แล้วนะ เศร้าอ่ะ แสดงว่านางเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้วของวันที่ 21 โอ้โหอะไรมันจะพอดีกันขนาดนี้ ดัคาดาไมโตชิโคยาเตะนะเพราะฉะนั้นแล้วลุงก็ทำแบบนี้อยู่ทุกปีนะ คือทำอะไรเหรอลุง
お前の分もあるから。
อ๋อหมายถึงแบบกาแฟอ๋อ ก็คือแบบเอากาแฟมาวางเพื่อแบบเป็นของเส้นเนาะ เศร้าอ่ะ แสดงความเสียใจด้วยนะเอาจริงเราก็เศร้าแทนน้องฟุตบะมากนะอย่างที่บอกว่าแม่เสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรสักอย่างที่เป็นปริศนาแบบมากๆเลยอยู่ดีๆคุณแม่คือกระโดดใส่รถให้ รถชนเสียชีวิตแล้วน้องก็คิดว่าเป็นความผิดของน้องเองแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แต่สุดท้ายความจริงคืออะไรใครเป็นคนทำอันนี้เราก็ยังไม่ทราบแต่ อ่ะ ไอ้หนุ่มแต่ลุงก็มีกาแฟส่วนของ เราให้นะมานั่งสิ
双葉な。
ตาบะนะ
若葉にそっくりだよ。
เหมือนกับวัดกะบะเปียบเลย
頭がいいところも常識では測れないところも。
หัวดีนะแต่ว่าบางทีก็มีส่วนที่ <laughs> ใช้ไม่ได้อยู่เหมือนกันนะ
若葉よ。
วากาบะเอ้ย
仕事も子育ても充実してる時にいきなり死んじまいやがって。
ตั้งใจทำงานเลี้ยงลูกก็ ตั้งใจนะ กำลังมีชีวิตได้ดีแท้ๆทำไมถึงต้องมารีบจากไปโอ้โห
そういやお前、
อ่ะจะว่าไป
俺と検事のやりとり、
ไอ้หนุ่ม
ああ、前に来たスーツの女、検事なんだけど。
ยังจำผู้หญิงที่มาหาลุงเมื่อหลายวันก่อนใน EP ที่แล้วได้ไหม ที่มาคุยเรื่องอะไรจะมาสอบสวนลุงสักอย่างอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นอัยการนะ
その時の話気にしてただろ。また来るかもしれねえし、
ลุงว่า แกคง
話しとくわ。
สงสัยใช่ไหมว่าตอนนั้นอ่ะมันคือเรื่องอะไรนะ ก็ลุงไม่รู้หรอกว่าอีเจคนนั้นเขาจะมาอีกหรือเปล่าดังนั้นเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังแล้วกัน
あの女が俺から聞き出そうとしてたことは、若葉の研究についてだ。
ไออัยการผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เขาอยากจะมาสอบสวนลุงสอบถามลุงอ่ะ เขาอยากสอบความจริงเกี่ยวกับเรื่องผลการวิจัยของวากาบะ โอ้ โห ทำไม อัยการท่านนั้นถึงมีความสนใจเกี่ยวกับผลการทดลองของคุณแม่ของฟุตบะวะ เอ๊ะ ทำไมอะลุงรู้ไหมอะ
パレスで言ってたやつか。
เอ๊ะ เขาเรียกอะไรอะที่พูดถึงเรื่องพาเลสพวกนั้นเหรอ
研究内容は知らなくてもいい。その研究をめぐってごたごたがあったんだが。
ก็ แกไม่ต้องรู้เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการทดลองอะไรนั่นหรอกนะ แต่ว่า เพราะว่านางเนี่ยไป ยุ่งเกี่ยวกับไอการทดลองนั้นมากเกินไปอ่ะก็เลยแบบมีโกตะโกตะนะครับผมนะโกตะโกตะคำนี้ผมเปิดให้ดู โกตะโกตะ มีปัญหาครับผม ความว้าวุ่น เรื่องวุ่นวุ่นนะครับผมนะ
当然、若葉も巻き込まれてた。
แน่นอนนะว่าวากาบะเองก็ไป โดนผสมโรง ซวยไปกับเขาด้วยโดนหางเล่ไปด้วยนะมาคิ โคมุนะครับผม มาคิโคมุการเข้าไปผสมโรงนะหรือการโดนหางเล่ นะมาคิโคมุประกอบด้วยคำว่ามาคินะครับแปลว่าการม้วนนี่ถ้าเกิดใครเคยกินซูชินะพวกแบบมากิอ่ะคือคันจิตัวนี้ครับผม เผื่อใครไม่เคยรู้นะแบบข้าวปั้นมากิมากิอ่ะมันคือการม้วนเนาะ มันก็คือมาจากคำนี้แหละมาคิแล้วการม้วนครับผมแล้วก็โคมุคือการดูดกลืนหรือ ผสมเข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่ง พอการม้วนกับการผสมกลมกลืนอยู่ด้วยกันก็เลยนั่นแหละครับผมมาคิโคมุนะโดนหางเล่หรือว่าโดน ผลพวงไปด้วยนะ
それでな、若葉の死因だが、自殺ってことになってるが、不審な点もある。
อีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญถึงแม้ว่า สาเหตุแห่งการตายชิอินนะครับผมนะวาคาบะโนะชิอิน สาเหตุแห่ง การตายคำนี้ในพวกเกมสอบสวนเกี่ยวกับทางทนายในภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างจะเยอะนะ ชิอินครับผมประกอบด้วยคันจิตัวชินิมัสตัวตายที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เรียนมาบ้างน่าจะเคยเห็น ต่อกันกับตัวคันจิ N3 ครับตัวนี้อิน คือสาเหตุ ดังนั้นต่อกันแบบง่ายๆเลย ตายสาเหตุรวมกันชิอินครับผมสาเหตุการตาย จิซาสึเตโกโตนิเตนะเตรุกะคือ ได้ผลสรุปออกมาว่าเป็นการฆ่าตัวตายก็จริงนะแต่ว่ามันก็มีฟุชินนะ เทนนะ คือ ชิน จุดที่มัน ยังเป็นที่เคลือบแคลงใจนะ จุดที่มันยังเบลอๆจุดที่มันยังไม่ชัดเจนพูดง่ายๆคือมันแปลกๆข้อสรุปนะ เอ๊ะ
不審？
ชิง
他殺なのか？
เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้ามันมีการเคลือบแคลงแสดงว่าถูกคนอื่นฆ่าเหรอทาซัตสึนะครับผม ทา ซัตสึ นี่ ถูกฆ่าโดยบุคคลอื่นนะคันจิตัวแรกตัวทะแปลว่าคนอื่นครับผมคันจิตัวเดียวกันกับคำว่าฮกขะที่แปลว่าอื่นๆเลย ถ้าเกิดเคยได้ยินแบบฮกขะนี้อาริมัสกาฮกขะฮกขะนิวะอย่างเงี้ยฮกขะคือตัวเดียวกันกับตัวนี้อ่านว่าทะครับผม ต่อกันกับตัวสัตสึที่แปลว่าการฆ่าโคโรสุ นี่ คันจิ N3 ครับ โคโรสุ โคโรสุคือการฆ่าแต่ว่าพอคันจิสองตัวชนกันเนาะอ่านด้วยองโยมิอ่านแบบเสียงจีนทะกับสัตสึต่อกันก็ทะสัตสึครับ
研究内容を奪って利用したい輩がいたとかな。
พอดีได้ยินนะมานะว่ามันมีคนที่เขาแบบอยากจะช่วงชิงเอาผลการวิจัยไปแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ในทางที่ไม่ดี
誤解するな。証拠は一切ない。
แต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าใจอะไรผิดนะเพราะว่าหลักฐานที่ว่าเนี่ยมันไม่มีเลยนะ ที่ว่าแบบจะมีคนเอาไปใช้อะไรอย่างนี้
だから双葉には言ってない。
แต่ว่าลุงก็ไม่เคยบอกฟุตาบะนะ
余計に悩ますことになるかもしれないから。
เพราะว่าลุงไม่อยากจะไปทำร้ายทำให้นางรู้สึกแย่หรือ dark ไปมากกว่านี้นะ
双葉もパレスで不信感を覚えたようだったな。
ฟุตาบะเอง นางก็ดูจำได้อยู่เหมือนกันนะว่านางมีความรู้สึกแปลกๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ตอนท้ายเนาะในคราวที่แล้วอ่ะที่ นาง ได้สติมาว่าการตายของคุณแม่ครับผมจริงๆแล้วไม่ได้เกิดจากความแบบเอาแต่ใจหรือว่า ผลอะไรจากตัวนางเลยสักอย่างเดียวคือตอนแรกนางเข้าใจว่า หมายถึงฟุตบะเข้าใจว่าแม่ฆ่าตัวตายเพราะว่าเครียดจากการเลี้ยงดูเด็กดื้ออย่างฟุตบะแล้วก็แบบเป็นตราบาปมาอย่างยาวนานแต่พอรู้แล้วไม่ใช่ก็เกิดความเคลือบแคลงเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คำตอบของความตายของแม่ฟุตบะคืออะไรกันแน่
ただ、
แต่ก็นะ
俺、後悔してることはあんだよ。
แต่ว่า ลุงอ่ะก็มี เรื่องที่แบบ เสียดายเสียใจนะอ่ะโคไข่นี่ครับ พอดีผมจำไม่ได้ว่าใส่เต็นๆหรือเปล่าโคไข่คือ regret ความเสียดายความเสียใจนะ ลุงเองก็มีนะเรื่องที่แบบรู้สึกเสียใจอยู่
死ぬ直前 SOS を発してたんだ。
วากาบะเนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิตอ่ะเขาก็มีส่งสัญญาณ
死ぬかもしれない。
SOS อยู่นะ นางบอกว่าอาจจะเสียชีวิตก็ได้เขาบอกแบบนี้กับลุงมาโห แสดงว่า เขาบอกนะเขาบอกอยู่
冗談だと思って流しちまったんだけどよ。
ลุงคิดว่าเขาล้อเล่นนะก็เลยปล่อยผ่านไป
もし真面目に受け取ってたら。
ถ้าเกิดลุงรู้ว่าเขาซีเรียสแล้วล่ะก็นะ
俺が双葉を引き取ったのは
ที่ลุงเก็บเอาฟุตบะมาเลี้ยงแทนเนี่ยก็เพื่อเป็นความแทนความรู้สึกที่ลุงรู้สึกผิดกับเรื่องนี้
贖罪の気持ちもあるんだ。
อ๋อ ไม่นะลุง คือคุณแม่ก่อนเสียชีวิตเขาส่งเมสเสจหาลุงนมเย็นว่าเอ้ยอาจจะวันนี้อาจจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นนะ ลุงคิดว่าล้อเล่นก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรสุดท้ายตายจริง ลุงเลยรู้สึกผิดมากนะก็เลยเอาความรู้สึกผิดนั้นอะมา ทดแทนด้วยการรับฟุตบะมาเลี้ยงแทนอ๋อ
双葉は何の責任もないのにひどい目にあった。
ฟุตบะเนี่ยทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยแท้ๆนะแต่ว่าต้องมาเจออะไรแบบแย่ขนาดนี้นะ
心ない連中から罵られ。
น่าสงสารมากๆแบบเป็นเด็กที่แบบ สุดแล้วอ่ะ
なあ、心の傷ってよ、
นี่
どうやったら治るんだよ。
ลุงถามหน่อย เราว่า แผลที่มันอยู่ในใจเนี่ย มันรักษา ได้ยังไงบ้างเหรอ รักษาแผลใจต้องใช้ความรักลุง ผมเชื่อแบบนั้น นี่มี3ช้อยนะ คงหายไปในสักวันอิสึขะนาโอรุนะวาการาไนคือ ไม่รู้เหมือนกัน อันสุดท้ายคือซตโตชิเตโอคุนะ อันนี้เลยครับผม ซตโต อ่ะ search แค่ซตโตแล้วกันนี่ ซตโตคืออย่างนิ่มนวลครับผมอย่างนิ่มนวลปฏิบัติด้วยอย่างนิ่มนวลที่สุดนะ รักษาด้วยความรักครับลุงซตโตชิเตโอคุ
やっぱりそうか。
ลุงก็ว่างั้นนะแต่ว่า
何もしてやれねえのは辛いよ。
การที่ลุงทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ย มันช่างขมขื่นมากเลยโอ้ ลุงก็พยายามแล้วแหละไม่เป็นไรหรอกลุง
お前。
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ นี่แกเดี๋ยว เอ๊ะ โหดูจบขนาดนี้ต้องต่อแล้วป่ะพี่ขึ้นบนจอให้แล้วกดเลยกดเลยอ้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะ